สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นเหนือใต้ เลขเด่นตัวเดียวของแอดตู่นักคำนวณนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 3 ทุกท่านได้เลข 3 วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบนนะครับ 1/11 2567 มาลุ้นกัน 3 จะมาไหมทุกท่าน ตามนี้นะครับ แนวทาง Up and Down ถัดมาจะเป็นแนวทางเลขติดบน เลขเด่น 3 ตัวของอาจารย์ท่านนี้นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 5 6 7 ทุกท่าน 5 6 7 ส่วนวันที่ก็อยู่ด้านบนเลยนะครับ แนวทางของอาจารย์งวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับ ไม่เจอทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนวิกสังกะสีนะครับ เป็นแนวทาง 3 อาจารย์ด้วยกัน แนวทางของแอดสุชาดาคำนวณได้ 0 กับ 7 นะครับ แอดโสดอันธพาลได้ 0 กับ 2 แล้วก็พ่อใหญ่คำแสงได้ 3 กับ 7 นะครับ ตัวชนก็จะมีอยู่ 2 ตัวทุกท่าน 0 กับ 7 สำหรับแนวทางงวดก่อนหลุดไปนะครับ หลุดไปทุกท่าน ใบใหม่ก็คือใบนี้นะครับ วันที่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ 1/11 แนวทางเด่นบนวิกสังกะสี ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเสือพบสิงห์ทุกท่าน เป็นสูตรคำนวณเลขเด่นของพ่อใหญ่คำแสงกับแอดโสดอันธพาลนะครับ งวดที่ผ่านมาพ่อใหญ่คำแสงคำนวณได้เลข 2 ก็ไปบนนะครับ ไปบนเข้าตำแหน่งหลักหน่วยหวยออก 962 ส่วนแนวทางของแอดโสดอันธพาลคำนวณได้เลข 7 อันนี้หลุดไปนะครับ ทางเดินเลขงวดก่อนก็จะประมาณนี้ทุกท่าน งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ แนวทางพ่อใหญ่คำแสงคำนวณได้เลข 7 ส่วนแนวทางของแอดโสดอันตพานคำนวณได้เลข 0 ทุกท่าน 7 กับ 0 ใครชอบรูปแบบนี้ก็แคปหน้าจอเอาไปนะครับ ถ้าไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน ส่วนวันที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงกลางทุกท่าน 1/11/67 แนวทางเสือพบสิงห์ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวของแอดมาลี งวดที่ผ่านมาเข้า 2 ตัวเลยทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้ 6 กับ 9 นะครับ หวยออก 962 งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 6 ที่เข้านะครับ งวดที่ออก 665 2 งวดหลังสุดเข้าทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้ 3 กับ 4 นะครับ 3 กับ 4 ตามนี้นะครับ แนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวของแอดมาลี งวดใหม่ได้ 3 กับ 4 ต่อมาจะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนของแอดมุกนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ตัวชนของอาจารย์ 6 กับ 9 ก็มา 2 ตัวเลยนะครับ สำหรับคู่โต๊ดของอาจารย์นี่เข้า 3 ชุดด้วยกันนะครับ มี 96 62 แล้วก็ 92 ทุกท่าน ทางเดินเลขงวดก่อนประมาณนี้นะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา งวดใหม่นี้ได้ตัวชน 3 ตัวนะครับ ก็จะมี 3 4 แล้วก็ 6 นะครับ 3 4 6 ส่วนเลขชุดก็อยู่ด้านล่างนะครับ ใครชอบรูปแบบนี้ก็แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นเอา วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ ฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของแอดมุกทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางสูตร 2 ตัวล่างของแอดแพนแพนพารวย สูตรก็อยู่ฝั่งทางซ้าย ส่วนเลขเด่นของอาจารย์ได้ 4 กับ 5 นะครับ เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลข 4 เลขชุดให้มา 4 ชุดนะครับ 47 48 57 58 ตัวเด่นตัวชอบก็เห็นจะเป็น 47 กับ 48 ทุกท่าน แนวทางของแอดแพนแพนพารวย วันที่อยู่ด้านล่างสุดเลย 1/11/67 ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดเจ๊น้อยทุกท่าน อาจารย์ให้แนวทางชุด 2 ตัวมาชุดเดียวนะครับ ก็คือ 74 นะครับ 74 อาจารย์บอกว่าเป็นข้อมูลบนเท่านั้นทุกท่าน แนวทางของแอดเจ๊น้อยอีกหนึ่งสูตรนะครับ อีกหนึ่งใบ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดปัญญานะครับ อาจารย์ให้แนวทาง 2 ตัวเหนือใต้มาทุกท่าน แถวด้านบนนั้นเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวนะครับ อาจารย์ทำได้ 651 641 แล้วก็ 654 2 ตัวก็อยู่ด้านล่างนะครับ มี 51 41 54 61 92 93 94 แล้วก็ 96 นะครับ แนวทางของแอดปัญญา มาต่อกันที่แนวทางของแอดนาคิโนนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทำได้ตามที่เห็นเลยทุกท่าน 3 ตัวจะมีอยู่ 2 ชุดนะครับ 250 กับ 058 2 ตัวก็อยู่ด้านล่างนะครับ มี 20 25 28 50 80 แล้วก็ 58 นะครับ ด้านล่างสุดตรงนี้มี 39 นะครับ 39 งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ต่อมาจะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวของแอดคานนะครับ แนวทางของอาจารย์ทำได้ 9 ชุดทุกท่าน สำหรับแนวทางงวดที่ผ่านมาใบที่ผมลงนั้นหลุดไปนะครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ มาต่อกันที่แนวทางของแอดทิดท่าตะโก งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ 5 กับ 9 ก็จะมีเลข 9 นะครับ ไปบนเข้าหลักร้อย ส่วนเลขชุดนั้นหลุดไปทุกท่าน งวดก่อนหน้านั้นเลขเด่นเข้าเลขชุดเข้า 2 ชุดเลยนะครับ งวดที่ออก 66559 เลขเด่นของอาจารย์มี 5 เข้านะครับ เลขชุดมี 56 กับ 59 เข้าทั้งบนและล่าง สำหรับในทางงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย 1 พฤศจิกายน 67 สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ 9 กับ 8 นะครับ 9 กับ 8 ส่วนชุดที่ติด 9 เด่น 9 ก็จะมี 90 91 92 95 ชุดที่ติด 8 นะครับ มี 81 82 85 แล้วก็ 86 ตามนี้นะครับอาทิตย์ธาตุตะโกรูปแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดน้อยคอนวันนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ไม่มี 962 ไม่มี 00 นะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์รูปแบบนี้ 2 งวดหลังสุด มีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ตัดไปครับ ข้อมูลแถวแรกของอาจารย์นะครับ 69090 58282 18585 89191 48181 ตัดไปทุกท่าน ใครชอบสูตรนี้ของอาจารย์ มาต่อกันที่แนวทางของแอดไผ่เม็งรายนะครับ ใบนี้อาจารย์ให้ข้อมูลโค้งสุดท้ายมานะครับ ก็จะมีทั้ง 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัว มาดูข้อมูล 2 ตัวของอาจารย์ก่อนนะครับ 2 ชุดที่ทำได้ก็คือ 46 กับ 49 นะครับ 46 กับ 49 สำหรับชุด 3 ตัวก็อยู่ด้านบนนะครับ แถวละ 4 2 แถว ตามนี้นะครับ แนวทางของแอดไผ่เม็งราย ใครชอบก็แคปหน้าจอได้เรียงดูได้เพิ่มเติมนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดอินซีเท่าทุกท่าน ชุดแรกอยู่ด้านบนนะครับ ได้ 174 184 194 ส่วนชุดด้านล่างของอาจารย์ได้ 396 306 แล้วก็ 316 สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงหลุดไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขตารางของแอดระเด่น วันที่ด้านบนนะครับ ฝั่งทางขวา ตารางของอาจารย์ก็อยู่ด้านบนนะครับ สำหรับเลขวินของอาจารย์ได้ 18603 ข้อมูลบนของอาจารย์ครับ เด่น 8 กับ 9 ชุด 3 ตัวก็ตามนั้นเลยนะครับ ชุดที่อาจารย์ชอบก็จะมี 186 083 แล้วก็ 193 2 ตัวที่ชอบก็มี 86 83 93 ข้อมูลล่างครับ คำนวณเลขเด่นได้ 8 กับ 9 ชุดที่ชอบมี 82 92 แล้วก็ 81 แนวทางของแอดระเด่นรูปแบบนี้ทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ